ติดทนคุมมันช่วงนี้ใช้บ่อยมาก คือทำให้ทุกอย่างไม่เขยื้อนที่เป็นงานสีๆนะคะ ใช้กับปากได้ด้วย ถามว่ากี่วันน้องถึงถึงจะ fade เดือนนี้มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ที่ว้ายอยู่ดี favorite ประจำเดือนกันยาก็โผล่มา ปกติกันจะทำ favorite ครึ่งปีแล้วก็สิ้นปีนะคะแกว่าคลิปนี้ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ย เพราะว่า palette นี้ของ Makeup Forever เอาจริง ในนี้ก็มีตั้งแต่ skin care body care makeup นะคะ แล้วก็เครื่องมือด้วยความที่ว่าของวันนี้ก็ประมาณนึงเลย อะไรแกมจับได้แกมพูดให้เพื่อนๆฟังเลยนะคะ แล้วก็ timestamp พิกัดต่างๆ อยู่ในคอมเมนต์เปิดดูได้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็น body serum เอาไว้ทาตัว Texture matters ตัวนี้ที่เข้ามาอยู่ในคลิปนี้ได้เพราะว่าให้คะแนนเนื้อนะคะหมื่นเต็มสิบลงแล้วคือเบามาก เหมือนลงเซรั่มบนหน้าแต่ลงบนผิว แล้วซึมทันที ทาไปแล้วอ่ะผิวเรียบเนียนเลย จากความที่มันแบบว่าก้านๆดูสากๆ ทาตัวนี้เข้าไปคือช่วยปั๊บ กลิ่นเขาจะเป็นงานแบบแป้งอ่อนๆ นมๆ นี่เนื้อเป็นอย่างนี้ มีความเลอค่าปังแล้วสุดมาก ตั้งแต่ได้มาใช้ไม่หยุดนะคะ ให้เลยหมื่นเต็มสิบตัวต่อไปจะเป็นงานกึ่งบำรุงกึ่งเตรียมผิวก่อนแต่งหน้านะคะ อันนี้จะเป็น Tatcha The Dewy Milk Moisturizer นะคะแกมจะใช้ตัวนี้ในการเตรียมผิว สามารถลงได้เลยทั่วใบหน้าแล้วก็ดวงตา จะลงตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยตามด้วยกันแดดแล้วก็ลงรองพื้นนะคะ เขาทำให้รองพื้นเราอะเกาะทนยาวนานมากยิ่งขึ้น ให้ความวาวขึ้นมานิดนึง ไม่ทำให้รองพื้นเรามันขึ้น ชอบตัวนี้มากๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นสกินแคร์สำหรับสาววัยเลขสามที่มีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมบำรุงผิวแล้ว ผิวมันยังมีความแห้งๆอยู่ แล้วมันดูความชุ่มชื้นมันไม่โดนล็อกเข้าผิวเลยนะคะ จะลงเซรั่มลงมอยเจอไรเซอร์ปกติ แต่ที่แกมตามด้วยนะ สุดท้ายเลยเป็น oil ของ L'Occitane ตัวนี้แกมชอบกลิ่นของเขามากนะคะ แกมก็เลยชอบใช้ตัวนี้เป็นพิเศษ เวลาใช้มันไม่ต้องใช้เยอะมันใช้แบบนิดเดียว ลงไปเลยจ้ะหลังมอยเจอไรเซอร์ล็อกความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งคืน ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ตอนเช้าแล้วก็ไม่ได้ใช้เดี่ยวๆ คือใช้หลังจากลงมอยเจอไรเซอร์ล็อกความชุ่มชื้นตอนกลางคืนไปนะคะ อันนี้ออกแนวแบบคล้ายๆ base slash corrector นะคะ จองซัมมูน Skin Setter Tone Filter Base นะคะ มี เอส เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกตัวนี้มีกันแดดผสมด้วย แต่ว่าไม่สามารถใช้แทนกันแดดได้ ยังไงก็ต้องลงกันแดดอยู่ดีตาลงไปแล้วคือทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสเลย แล้วก็กลืนเข้าสู่ผิวนะคะ เนื้อไม่หนา ไม่ทำให้ผิวมันขึ้น ให้งานผิวใส tone up สุขภาพดีแบบสาวเกาหลี คือเขาทำ base ดีมาก ก็เป็นแบรนด์ Glow เป็นแบรนด์เกาหลี ด้านหนึ่งเป็นงานคล้ายๆคอนซีลเลอร์สีขาวหรือ corrector สีขาว แล้วก็ด้านหนึ่งเป็นสีพีช พวกนี้ใช้บ่อยมาก โดยเฉพาะฝั่งสีขาว เอามาไฮไลท์ตรงกลางแก้ม ใต้ตานะคะ ให้หน้าเรามีความพุ่งมากยิ่งขึ้น หรือว่าถ้าเราอยากให้รองพื้นนะมีความสีสว่างมากขึ้นนะคะ เราสามารถใช้สีขาวเนี่ยผสมไปได้ ไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องความคุมมัน เอาแค่แบบว่าสามารถ blend กับสิ่งที่กำลงไปได้ง่ายมาก แล้วเวลาใช้แล้วเนี่ยคือไม่เป็นคราบ เดี๋ยวจะไปดูตัวรองพื้นของเขาที่เป็นงานขวดๆสีขาว แล้วก็สีแบบน้ำตาลเทาๆอันนั้นอะเดี๋ยวจะไปดูแต่นี้คือชอบ ล่าสุดนะคะมีคนดูมาถามกันว่าพวก setting spray อย่างเงี้ยมันช่วยล็อกเมคอัพได้จริงไหมจะบอกเลยว่าจริงนะคือหมายความว่าสมมติว่ารองพื้นที่มันเคยตกร่องมากๆนะคะ อยู่ประมาณชั่วโมงที่สี่เนี่ยเริ่มตกร่องอะไรประมาณนี้ ก็ฉีด setting spray เข้าไปนะคะ เขาสามารถยืดอายุการตกร่องของรองพื้นเนี่ย อยู่ที่ประมาณชั่วโมงที่ แปด ได้เลยตัวที่แกมีความรู้สึกว่าใช้มาตลอดเลยเดือนนี้ก็คือตัวนี้ Maybelline Super Stay Double Fixer ชอบที่เนื้อละเอียดมาก หัวสเปรย์ละเอียดนะคะ แล้วก็เวลาลงไปแล้วอะไม่ว่าจะเป็นก่อนลงรองพื้น หลังลงรองพื้น หรือว่าลงเป็นตัวสุดท้าย ช่วยล็อกเมคอัพได้ดีมาก คือทำให้ทุกอย่างไม่เขยื้อนแล้วก็ฮุบถ้าอยากให้รองพื้นตัวไหนติดทนนานขึ้น สามารถใช้คุณน้องคนนี้ช่วยได้เลยจ้ะ มาพูดถึง combination ที่แกมชอบทำมากสำหรับขนตาแกมนะคะ คนที่ขนตาตกๆนะ ลองดูได้ว่า work หรือไม่ work นะคะ แต่ที่แกมใช้จะเป็น สาม ตัวนี้ อาจจะมีการใช้ไฟลนช่วย แต่ว่าจริงๆ แค่นี้ก็คือ work แล้วที่ดัดขนตาของ Supermom ฉันไม่อยู่ไหนมาทำไมฉันเพิ่งเจอสิ่งนี้ คือเวลาดัดแล้วอะน้องไม่หนีบเปลือกตาแกมเลย แกมก็คือดัดให้ขนตาแกมหักๆนะคะ ขึ้นไปเลยแบบนี้ เราจะจับ Supermom แบบนี้เอาขึ้นมาก่อน แล้วก็นะคะจะเป็นหวีจับช่อขนตาจาก Daiso นะคะ แกมซื้อมาจาก Shopee ราคาร้อยกว่าบาท คนทั้งใน TikTok แล้วก็ ไอ จี เนี่ยมีคนที่ใช้รอดแล้วก็ใช้ไม่รอดสำหรับแกมแกมใช้รอดและแกมชอบ เตรียมหวีที่จับช่อขนตานี้นะคะ ไว้เลยคือเราจะปัด Supermom เปิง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 เสร็จแล้วเอาหวีจับช่อขนตาด้านนี้นะคะ ในขณะที่มาสคาร่ายังเปียกอยู่นะคะ แกมจะขยี้ไปซ้ายขวา ปึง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 ขยี้ซ้ายขวา แล้วก็ปัดขึ้น ตั้งงอนสวยจับช่อ คือเขาจะไม่ได้ให้งานละเอียดเหมือนเวลาเราใช้แหนบอะจับช่อขนตา แต่ช่วยจับช่อขนตาและทำให้เราใช้แหนบได้ง่ายขึ้น ถ้าเลือกมาสคาร่าให้ถูกต้องนะ แล้วก็ใช้ที่ดัดขนตาแบบว่าหักๆไปเลย หรือใช้ไฟลนก่อนอะ ช่วยได้ดีมาก สาม ตัวนี้เอาไปเลยครับ ใช้ทั้งเดือน ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแปรงแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีขายที่ไทย Rosy Rosa ที่แกมชอบมากจะเป็นตัวนี้ว่าเราจะลงรองพื้นใช่ปะแกมจะลงส่วนที่กว้างที่สุดของผิวหน้านะคะ ซึ่งฟองน้ำนี้คือฟองน้ำของ Supermom จะมาเป็นฟองใหญ่ๆเลยทุกคนเราสามารถแยกชิ้นส่วนได้ ชอบมาก เนื้อดีมาก พัสดุวัสดุเนี่ยดีสุดๆ คือเท่าที่ใช้มานะ ใช้อันเนี้ยตบรองพื้นเข้าผิวอะสะใจสุด ตบตบตบเสร็จนะคะ เขาจะล็อกเมคอัพเนี่ยให้มีความเกาะผิวมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่เอาความปกปิดออกไป นอกจากแปรงของ Rosy Rosa แล้วนะคะ ใครที่อยากดูแปรงใน Sephora นะ F โฟร์ ของ Mario F สี่ อันนี้เลยแกบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นงานไว้ลงแป้งฝุ่นนะคะ contour ก็ได้ปัดแก้มเนื้อฝุ่นก็ได้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ หัวเขาจะเป็นอย่างนี้ชอบมากเลยนะ เพราะตัวเนี้ยมันลงตรงใต้ตาพอดีเป๊ะเลย มันสามารถลงรองพื้นก็ได้นะคะ ลงคอนซีลเลอร์ก็ได้ หรือว่าเป็นงานปัดแก้มลงเนี่ยพื้นสองตัวนะคะ ที่แกมว่าทนมาก สิบสี่ ชั่วโมง up คือเอาอยู่ ผิวสวยติดทนคุมมันได้ดีมาก Supermom ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันมันมากๆ เหงื่อออกเยอะๆ คือถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีผิวแห้งมาใช้ตัวเนี้ยแกมแอบไม่ชัวร์ว่าผิวจะรอดไหมเพราะค่อนข้าง matte ใครใช้ Maybelline ฝาม่วงแล้วมีความรู้สึกว่า matte Supermom คือ matte กว่าไปอีก สี drop ไหมคือแกมว่า oxidize แบบเบาๆ คือไม่ได้หน้าหมองเหมือนของเข้า คือความ ติดทนการคุมมันความ oxidize อะทำดีกว่า counter brand บางตัวที่แกมเคยลองมา ก็อีกตัวหนึ่งที่แกมว่าทนมากคุมมันมากๆ สิบสี่ ชั่วโมง up คือเอาอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือ Kate ถามว่า Kate แตกต่างจาก Supermom ยังไง ข้อดีของ Kate คือสีไม่ drop ไม่หมองเลยแม้แต่นิดนึง คือยิ่งใช้ผิวยิ่งผ่อง แต่ Kate มีข้อเสียตรงที่ว่ามองใกล้ๆ เห็นตกล่อง แต่มองไกลๆ ผิวสวยมากแกว่าแกไม่เคยเลือกอะไรมาเป็น favorite หรือว่าคิดถึงหรืออยากใช้ในขณะที่น้องกำลังตกล่องไปด้วย แต่ตัวเนี้ยผิวสวยมาก ติดทนมาก คุมมันมาก ก็คือแนะนำให้สำหรับคนผิวมันค่ะ ตัวต่อไปตัวต่อไปมีความรู้สึกว่าอันนี้คนทุกผิวสามารถใช้ได้ คือ Maybelline Super Stay Fix Powder Foundation นะคะ สีที่แกมได้มาเนี่ยจะเป็นเบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ความปังของ Maybelline คือถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้แบบคุมมันขั้นสุดนะ แต่ตัวเนี้ยเวลาลงแล้วคือผิวเนียนผิวกริบแบบสุดๆสำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้างๆ ตัวเนี้ย burn รูขุมขนไปเลย นี่เขามีพับอย่างนี้มาให้นะคะ และคือบิวเนื้อได้เรื่อยๆ คือถ้าอยากจะบิวอะให้มันแบบ full coverage อะตัวเนี้ยจัดให้ได้เลย ต่อไปนะคะ ถามว่าเราใช้แปรงเราใช้ฟองน้ำกับผลิตภัณฑ์ไหน คุณน้องคนนี้เลยที่ทำให้เกิดเป็นคลิปนี้ แกมมีโอกาสได้ใช้ตัวที่ปัดแก้มนะคะ เป็นงานแท่งๆของเขาแล้วแกมชอบเนื้อมาก แกมตัดสินใจซื้อ palette นี้เลยในราคาประมาณ สามพัน กว่าบาท และซื้อมาบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง อันนี้คือตัวหลักในการแต่งหน้าลุควันนี้นะคะ แกมต้องบอกก่อนว่า Makeup Forever เนี่ยจะไม่ได้แบบคือน้องเขาติดทน แต่น้องเขาอ่ะจะไม่ได้คุมมัน เวลาใช้ตัวนี้อาจจะต้องใช้พวกงาน setting spray หรือว่าแป้งหรือว่าลงรองพื้นก่อนนะ แต่แกมอะเน้นว่า palette หนึ่งอ่ะมันจบได้ทุกอย่าง แกไม่ต้องจับผลิตภัณฑ์หลาย ๆ สิ่ง คือสามารถให้ลุคเป็นธรรมชาติก็ได้ เข้มขึ้นมาก็ได้ แล้วทุกอย่างจะเนียนกลืนสวย ลงทับรองพื้นได้โดยที่ไม่เป็นคราบ สามพัน กว่าบาทนะคะ โดนมาเลย palette นี้มีตั้งแต่คล้ายๆคอนซีลเลอร์บวกรองพื้นตั้งแต่อ่อนยันเข้ม ไฮไลท์หนึ่งสีสวยมาก และพวกงานสีปัดแก้มที่เป็นงานสีสีนะคะ ใช้กับปากได้ด้วย เพื่อนๆเคยใช้พวกงาน corrector หรือว่ารองพื้นที่เป็นตลับตลับของญี่ปุ่น ประมาณเดียวกัน เพราะว่าอันนี้นะคะ made in Japan ผลิตในญี่ปุ่น ก็เนื้อประมาณประมาณนั้น ก็จะมีปัดแก้มที่แกมพูดถึงไปในครึ่งปีนะคะ เป็นงาน Fenty Baking Case นะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ของ Fenty Beauty ใช้ที่ไรมีแต่คนถามว่าปัดแก้มของอะไรนะคะ สีจะเป็นประมาณนี้ มันนัว มันตุ่น มันลูกคุณอะคือมันไม่ได้สดใสมากเกินไปแล้วเหมาะกับลุคที่แกมแต่งช่วงนี้มาก ใช้นิ้วยังได้เลยเห็นปะ ไม่ต้องใช้แปรงตัวเนี้ย เนื้อมันจะมีความคล้ายๆแบบกึ่งๆ ดินน้ำมันเบาๆ ปึง สวยชอบ ติดทนด้วย พาเลต Supermom ที่พูดถึงไปในครึ่งปียังมาอยู่อีกเหรอ อยู่ คือตัวนี้นะ แกไม่รู้จะพูดไงแต่แกอะชอบมาก shimmer ประมาณหนึ่งสี แต่ที่เหลือเป็นงาน matte หมดเลย แล้วก็เป็นงาน matte ที่เราชอบอะคือถ้าเพื่อนๆชอบงาน shimmer เยอะๆอะไรประมาณนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบ palette นี้มาก ช่วงนี้เน้นแต่งงาน smoky ไง คือใช้ palette Supermom ใช่ปะหรือหรืออีก palette หนึ่งที่แกมชอบนะ ใช้ผสมกัน พอทานะคะ นอกจากเนื้อ matte นะ ก็จะมีงาน shimmer โผล่ขึ้นมาด้วย ไม่ได้เป็นงาน metallic นะ จะเป็นงาน shimmer ที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่อนข้างสุภาพ ตาวันนี้เนี่ยคือใช้อันนี้เป็นหลัก Tarte เพราะแกมอะเคยใช้ Supermom ไปให้เพื่อนๆดูแล้วประมาณนี้เลย Long Wear Cream Shadow นะคะของ Makeup by Mario เตือนว่าแห้งไวมาก คือจะลงตัวนี้ต้องลงทีละตาแล้วก็ลงแบบไวๆ หรือบางทีแกมก็ผสมสีกันแต่แค่เราต้องควักเม็ดสีออกมาให้มันหนาๆนิดนึง เพราะว่าถ้าลงบางเนี่ยมันก็คือเซ็ตตัวแล้วก็แห้งไปเลย Sandstone นะคะ จะเป็นงานสีประมาณนี้ Sienna นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็วันนี้นะคะแกมใช้สองสีผสมกัน ผสมกันออกมาจะเป็นงานโทนน้ำตาลกลางๆแบบนี้เลย และเป็นโทนสีที่เดือนกันยาแกมแต่งโทนนี้ทั้งเดือนค่ะ จะเป็น palette ของ Flower Knows Butterfly Cloud Color Collection เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ คือ palette นี้เป็น palette ที่แกมใช้บ่อยมาก แกมไม่คิดว่ามันจะใช้ได้แต่มันใช้ได้ ว่าดูเม็ดสีแล้วมันดูไม่น่าใช้ปะอันที่ pigment น้อยเม็ดสีน้อย แต่คือสำหรับคนที่ผิวประมาณแกมนะ อันเนี้ยแกว่ามันไม่เข้มเกิน ประมาณแกมจะลงให้เพื่อนๆดู คือเราจะลงตรงนี้ จะทำให้ลุคเราอะดูเปิดดูโต่วอินมากขึ้นนะคะ แกมก็เลยแอบชอบใช้ palette นี้ เพราะว่าอันอื่นเนี่ยที่เป็นงานขาวๆอย่างเงี้ยมันเขียนไม่ขึ้น ต่อไปลุคเดือนกันยาสีน้ำตาลที่แกมแต่งมาตลอดทั้งเดือนจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ คืออันเนี้ยมันจะมีทั้งสี limited ด้วยแล้วก็น่าจะสีปกติด้วยนะคะ Kate อะแกมหยุดใช้ไปสักพักเพราะมันจะมีความเหมือนคิ้วมันแข็งๆแล้วมันมีความวาวๆซึ่งแกมไม่ชอบความวาวๆที่มันให้ แต่เหมือนเขาอะน่าจะปรับสูตรหรืออะไรสักอย่าง เพราะตอนเนี้ยมันไม่วาวเหมือนเดิม แล้วมันสวยมัน matte แล้วทุกครั้งที่ใช้มีคนถามตลอดว่า คุณแกมใช้มาสคาร่าคิ้วหรือเขียนคิ้วของอะไร ใช้ Kate ย้อมค่ะ มาดูนี่เลย Kate เบอร์อะไรเนี่ย บี อาร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ บี อาร์ ศูนย์หนึ่ง คือสีที่แกมทาอยู่วันนี้ สวยมากแกมอธิบายไม่ถูก บี อาร์ หนึ่ง บี อาร์ แปด จี วาย สาม ขางานโต่วอินนะคะ แกมว่าอันเนี้ยมันเขียนง่ายมาก แล้วก็มันไม่บาดตาแกม แต่ว่าเออแกมไม่เคยใช้น้องเขาเดี่ยวๆนะ คือทุกครั้งที่ใช้อ่ะ ก็จะมีการลง Eyeshadow Primer ก่อน หรือแบบอ่ะ Heart Percent อันนี้เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ สีที่แกมใช้วันนี้นะคะ ล่างตาของแกมที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เป็นเบอร์ สิบสอง นะคะ Light Pink สวยมาก น่าจะประมาณ สองร้อย กว่าบาท แกม plan ว่าแกมจะไปซื้อสีน้ำตาลมาเพิ่ม ที่ชอบมากนะคะ ตรงตูดของเขานะคะ เขาให้ที่เหลามาด้วยแบบนี้นะจ๊ะ ในส่วนของลิปนะคะ เดือนนี้มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ที่ชอบมาก อย่างแรกนะคะ lip liner ของ Meilinda นะคะ เบอร์ ศูนย์หก นะคะ ศูนย์หก จะเป็นงานแบบนี้ หก นะคะ จะเป็นงานเหมือนแบบชมพูน้ำตาลน้ำตาลอะไรประมาณนี้เลย มันมีความแบบเป็นธรรมชาติมาก วันนี้นะคะเป็นสิ่งที่แกมทาอยู่ตรงขอบปาก เสร็จแล้วแกมจะเกลี่ยๆที่แกมชอบใช้ Meilinda มาก เพราะติดทนนาน อีกตัวหนึ่งที่แบบว่ารอนานมากว่าเมื่อไหร่จะเข้าไทยนะคะ อันนี้จะเป็น Fwee Rose Obsession นะคะ Stay Fit Lip Tint นะคะ เบอร์ เอ็ม เอ็น ศูนย์หนึ่ง นะคะ อันนี้จะไม่ได้เน้นเรื่องความติดทนนั้นมาก เขาจะ tint งาน stain เบาๆ แต่ชอบสีสุดๆ ชมพูหวานดอกกุหลาบที่ถูกต้อง แล้วก็ลงไปแล้วเนี่ย ปากจะแบบนุ่มๆ สวยเบอร์นะ อีกตัวหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าว้ายที่เขาเป็นกระแสกันเข้าใจแล้วทำไมเป็นกระแสคือมันสุดปังเหมือนกันนะคะ Dinto นะคะ เบอร์หนึ่งเนี่ยจะเป็นเบอร์สองหนึ่งศูนย์ อีกเบอร์หนึ่งนะคะจะเป็นสองสองเก้า สองหนึ่งศูนย์ สองสองเก้า ความปังของ Dinto คือเขาจะเป็นงาน lip tint ที่เพิ่มเท่าไหร่สี tint ก็เพิ่มตลอด <laughs> มันจะแบบนี้เลย ลงแล้วปากเด่นปากสวย มันเหมือนยิ่งลง pigment มันยิ่งเพิ่ม แล้วปากมันก็จะเจอขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีความเย็นไม่มีความแสบ แล้วก็สีเต็มขึ้นเรื่อยๆ สวยมาก ทิ้ง stain แบบสวยสุดๆสำหรับ Dinto ลบนะคะ อืม ทิ้ง stain เลย อย่างแบบอันนี้เห็นไหมทิ้ง stain แบบเบาๆ แต่ Dinto ก็จะทิ้ง stain มากกว่า แต่ส่วนตัวคือชอบหมด Meilinda ก็เช็ดยากยากต้องถูแบบ พูดถึง stain แล้วนะคะ เหมือนเดือนนี้แกมใช้แต่งานแบบ lip tint เลยที่แบบโอ้โห อันนี้นะ ขอโทษ มันมันทนมากจริงในราคา เก้าสิบเก้า บาท Light Tea Fruity Tint ของ โฟร์ ยู ทู อุทัยทิพย์แบบไม่แห้ง ให้ความชุ่มชื้น ปากไม่ลอก เนื้อดี คือมันมันไม่ได้เนื้อเหมือนอุทัยทิพย์แต่สีมันแบบสดใสเหมือนอุทัยทิพย์ ทุกคน ทุกคน เนี่ยแล้วเวลาลบมันก็ลบไม่ค่อยจะออก คืออย่าถามว่าลบยังไง ถามว่ากี่วันน้องถึงถึงจะ fade ออก อืม ประมาณนี้เลย ตัวสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะคะ อันนี้เป็น Maybelline Lip Gloss และสีที่แอมชอบมาก แล้วก็ใช้บ่อยมากนะคะ เดือนนี้ก็คือ ศูนย์ศูนย์สี่ ที่ out of stock และทุกครั้งที่ใช้ก็จะมีคนถามตลอด คือเพื่อนๆเห็นปะว่า stain มันค่อนข้างหนักนะ แต่คือทาตัวนี้ไปอ่ะเขาก็คือกลบสี stain ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นงาน gloss ที่มี pigment นะคะ ให้งานสายฝอแบบขั้นสุด คือแกว่าไม่น่าจะมีคนคิดแบบว่าเอา tint มาทาลงกับ gloss แต่แกบอกเลยว่าทาลงกันก็คือสุด คือแกว่าแกมน่าจะได้กล่องเก็บเครื่องสำอางมาใหม่ด้วยแหละ แกมก็เลยว่าเอออะไรที่เราใช้ตลอดเดือนนั้นๆเนี่ยแล้วก็จับอยู่กับเดิมๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเดือนใหม่มาดูกันว่าจะเป็นลุคแบบไหนอะไรที่เราชอบใช้หรือมีอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ คอมเมนต์มาบอกเลย กดไลค์กดแชร์ไม่ต้องก็ได้ คอมเมนต์มาบอกว่าชอบแล้วเดี๋ยวทำไปอีกนะ ส่วนวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปนอนก่อน เพราะตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บาย ฝันดีค่ะงอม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 